นี่นะครับเบิงเครือกล้วยบ้านผมนะครับนี่ ป๊อดแม่ค้าเอ้ยจักหน่วยละนี่เครือ นี่นะครับตลาดข้างทางนะครับ มาซื้อมันโอ้ยซื้อเผือกนะครับไปเห็ดของหวาน กิโลเท่าไหร่เผือก
35 บาท
ฮะ
35
นี่นะครับร้านเพิ่นอยู่ข้างๆทางนี่แหละครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับพี่น้องเส้นกันทะลักเขาศรีสะเกษนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ มาเลือกซื้อได้นะครับอยู่ที่ บ้านสะเย้านะครับ อำเภอศรีรัตนะนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับมากับบังเอิญอีกนะครับ เพราะว่าตากล้องนี่มันญาติพี่น้องหลายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดขายดีบ่ครับ
จ้ะพอได้ขาย
นี่พุ่นน้องเขยนะครับ
ใครจะมา
อย่างหน้าอย่างหน้า
ได้จ้ะ
ขายดีเขาว่าจะไหนภาษาเขมร รวดเจียววะ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องมาบ้านผมก็สิมีหลายภาษานะครับพ่อแม่พี่น้องมีเขมรเล่าวซวยเยอะนะครับ ข้าวเท่านั้น
อ่ะนี่ค่ะมีเลยมีทุกอย่างจะเอาอะไร
มี ทุกอย่างนะครับออกจากสวนนะครับนี่ พุ่นนะครับอีกร้านหนึ่งนะครับ จกกระเป๋าแท้แร่อยู่พุ่น
บ่ดีปานใดขายเห็นยืนอยู่บ่ได้ขายเลยนี่
ตั้งแต่เช้าคุณบ่
<laughs> กับ แต่เช้ามาได้เงินจักบาทบ่มื้อนี้บ่มีแนวสิขายข้าวโพด
นี่นะครับก็สิมีมันเนาะครับมีเงาะ มีของตามฤดูกาลนะครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี้นะครับบ้านสะเย้านะครับ อำเภอศรีรัตนาเฮานะครับ เส้นทางจากกันทะลักนะครับมุ่งหน้าศรีสะเกษนะครับพ่อแม่พี่น้อง หม่องนี้ สินค้าที่ ขึ้นหน้าขึ้นตานะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็น ข้าวโพดนะครับพ่อแม่พี่น้องขึ้นชื่อของอำเภอศรีรัตนาเฮานะครับพ่อแม่พี่น้อง
มาเลย
นี่บักอื้อเพิ่นก็มีแล้วครับบักอื้อขายกิโลจักบาท
โล25จ้า
จากสวนบ่ครับ
จากสวนจ้าบ้าน
ปลูกแถวนี้แม่นบ่
จ้า
นี่นะครับไอ้สินค้าโดยมากก็สิออกจากสวนนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีน้ำผึ้งก็มีแล้วครับ
พริก ขามหวาน ขามหวานมาจากเขา
บักขามหวาน เป็นทินเฮาอยู่บ่ครับหรือจาก
เพชรบูรณ์นะคะ
โอ้ ตัวนี้เป็น สินค้าจาก นอกพื้นที่นะครับไอ้บักขามหวานบ้านเฮาสิบ่ค่อยมีเท่าไหร่หวานนะครับ งามๆนะครับกิโล60บ่ครับ
จ้า อันนี้ก็60อันนี้สายน้ำผึ้งอันนี้นั่นบางมดค่ะ ต้มสายน้ำผึ้งเด้อ
นี่นะครับ ส้มนะครับ ที่ขาดบ่ได้คือกระเทียมนะครับพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมหอมนะสินะครับ
เยี่ยมขีดใหญ่ถุงละ
จากไสก่อนครับ
อย่างชุ่มน้อย
โอ้จาก
อย่างชุ่มน้อย
ของจังหวัดเฮาเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
อยู่มันถอนมาเลยถอนใหม่ๆมาเลย เออยางชุมน้อย
นี่นะครับช่วงหนึ่งอีกนะครับ ยาวไปหุ่นแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มันพร้าว
แม่น
นี่มันอีออน
เฮ็ดของหวานแซ่บและเหนียวหวาน
บ่อ๋อ
อันนี้คล้ายๆมันนก
ขายยังไงครับ
โลละ35
ตัวละ35
จ้า3 โล 100
เป็นสินค้าบ้านเฮานี่บ่
จ้าของบ้าน
นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง คันเขาอยากได้อยากซื้อมาจากไหนครับ
มันถนนศรีสะเกษกันทรลักษ์นี่ล่ะหม่องบ้านปุนโรงเรียนบ้านปุน
เนาะครับ
จ้า
ร้านนี้เขาเอิ้นร้านนี้ยังล่ะนี่
ร้านชื่อเจ้าของบ่
ครับ
ร้านยายเติง
ร้านยายเกิง
ยายเติงยายเติงจ้า
ยายเติงเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านสะเย้าเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง
บ้านปุนอยู่บ้านปุน
เขาเอิ้นบ้านพุนบ่นี่
อันนี้บ้านปุนบ้านสะเยาบ้านกล้วยนี่ล่ะ
โอ้มันติดกันเนาะครับ
จ้าแม่ค้านี่ล่ะออกมาขายนำกันบ้านปุนบ้านกล้วย
ว่า
จ้า ปุนสะเยากล้วยนี่ล่ะค่ะออก
นี่นะครับ สามบ้านเด้อครับมาอยู่นี่
สามบ้านอยู่ติดกันเลยครับ
โอ้นี่นะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับเส้นกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับอำเภอศรีรัตนะนะครับ
จ้า
แถวนี้ขึ้นซื้อเรื่องข้าวโพดนะครับพ่อแม่พี่น้อง
โคตรหวาน
ขันข้าวโพดนี่บ่ผิดหวังมานี่ครับ
ข้าวโพดผลไม้มีทุกอย่างเลยครับ
ครับผมนี่เนาะครับเบิ่งเครือกล้วยบ้านผมเนาะครับนี่ ป๊อด แม่ค้าเอ้ยจักหน่วยละนี่เครือหนึงนี่
300หน่วย
<laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะครับอ่อนซ่อนน้ำผมบ่นี่เนาะครับ อัน เครือหนึ่งนี่เนาะครับ300หน่วยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง